All of us เออมีหยังสิเล่าสู่กันฟัง Come on ว่ารถ
ย้อนอยู่
You're on speaker.
You're on speaker.
อะ
Can hear you.
พอแล้วมันมันน้ำมันพอแล้วอยู่
เจ้าก็โทรเพียงเฮ้ยค่อยคิดฮอดเจ้ามื้อเช้านี้ค่อยบ่ได้เห็นเจ้า
โอ้ย
พอแล้ว
บ่จังไหน
ค่อยสิบอกค่อยสิบอกคนว่าโอ้ยตำแจ่วนี่แซ่บหลาย
โอ้
โทรมาย่องโทรมาย่องเมีย
Meaning to that.
บ่เพิ่นได้เมียเมียเมียเพิ่นอันน่ะห่อแจ่วให้ใส่อัน
โอ้ยโทรมาย่องอยู่เป็นเฮ้ยผัวนี่อยู่เป็นเนาะผัวนี่อยู่เป็นฮู้จักย่อง
โอ้ ดีดีดีโอ้ยตายขึ้นมาดีแล้ววะ
เออแจ่วแซบแจ่วแซบเพิ่นก็เลยโทรมาบอกเมียว่าแจ่วแซบอืมอุ้ยตาย
เจ้าปลาดุก
โอ้ยมันอย่างสิบ่แซบคันแจ่วปลาดุกนะ
อ่าฮะ
เออ
ตำแห้งอีก
ตามเพ
อย่าเว้าฮันนี้เขาสีกินหมด
เขาสิไปงานเขากินเนาะเอ้ยสะคอนเอาแล้วให้แล้วเขาไปหาซื้อผัก
ซื้อผัก
ย้อนมันบ่มีผักกันแหละ
เขามีแต่ผักแค่นั้นแหละเขาบ่มีปลาแจ่ว
บาย
เออไป
ผักกระเดาเด้อ
โอ้ยมีแล้วอยู่บ้านนะโอเค
เออ
มีแล้วอยู่บ้านนะ
โอ้ยอยู่บ้านเจ้าเพื่อสิหาซอกเห็น
โอ้ยเห็นแล้ว
ก็บอกแล้วค่อยสิรอเจ้าบอกแล้วว่าค่อยสิรอเจ้าอยู่บ้านเด้อ
Oh my god.
เออ
What's จะได้บ้านนั้นค่ะบ้านขายอัน coffee บ่มีคัพให้ฮะ <coughs> เอาแต่ bread แค่นั้นเหรอ ไม่ร้านฟิลิปปินส์บ่พอน I know they're really good with bakery. Yeah, แม่นเหรอ Hey, it's open for business.
ขนมอันปังเนี่ยเป็นของฟิลิปปินส์เลย
เฮ้ย คนเฒ่าสองเท่าเฮ้ย Yeah จะได้เขาลงไปบ่ได้เขาอยากลงไป
I, I got a forty piece. Is that good? We're okay. I got forty piece.
Oh wow.
If each of us buy, uh, eat two, no, <laughs> it is never see no, my lord.
Uh, they don't have coffee first?
No, เขาไม่ได้ขายกาแฟ กาแฟกูหลายอยู่ของแป้ว
Oh, hey.
เขามีแต่นี้
They freshly made?
Yeah, see.
That is so neat. มันเปิดตั้งแต่ตอนไหนพร
Open at six o'clock in the morning. It's a debit card, so. Oh. Or you can run somehow, anyway, anyhow.
Would you like a receipt?
Uh, no, thank you. Save some tree. Thank you. I brought a gang here because they've never been here. They heard, I said, I've been here before. I said, let me take the rest of you here.
เขาน่าสิขายนั่นน่ะเนาะพอเนาะ
ฮะ
น่าสิขาย coffee นั่นเนาะบ่ขายเนาะ
เปิดไหม
โอ้จะหาเปิดไหมว้าว
Mexico ละ My son's doing a three day trip over there.
Oh.
Hot basket.
A hot basket?
Yeah, it's next to the seven-Eleven.
Oh, อีหลี I didn't know.
Yeah, the seven-Eleven right there.
Yeah, yeah.
It's a hot basket, but you gotta go early. Come and หมดเร็ว
Okay, got it.
Okay, thank you, delivery woman.
Thank you for the happy birthday
เอ่ อเป็นคนเฮ้ยมันเป็น birthday แล้วมัน
กินดูนี่ได้บ่
birthday ไผ
Uh, whoever need coffee.
Oh my God, that looks so good.
But Say.
เนี่ยนี่แหละอย่าฟ้าอย่าฟ้าด้วยค่อยซิมก่อนนะ
เขาเนี่ยมัน
โอ้ยฮ้อนๆเลย
ฮอนๆโอ้ look at that, look at that.
ต้องเป่า
โอ้ให้เจ้าซิมคนเดียววะ
เออจีบไอ้โน่เนาะต้องรอนะเพราะได้การกลืนน้ำลายตามก้นแล้วเออ
ซิมได้ซิมได้ซิมได้
โอ้ยต้องให้เรากินก่อน เออ ให้คนไข้กินก่อน
My phone.
เออ
Oh my
God, that is so
Where's my cell phone, yo?
Huh?
Did I drop my cell phone somewhere?
Call, call her.
Oh, no, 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 no.
Oh my God. อืมอืมอืมแซ่บขนาดเลย
Goodness.
โอ้ยตาย
บ่ต้อง
อย่าเฝ้าอย่าอย่าเฝ้าตายอย่าเฝ้าตายอย่าเฝ้าตายถ้าคันกับ coffee คือสิคักให้เนาะ
ให้กินว่าเนี่ยไปนั่งกินให้มันกันเพียง
อันนี้นะเด้อ hiking พวกเขาจักมันสิได้ hike คือสิได้ไปนั่งอันนั่นล่ะ food coma
ได้ hike ได้ hike มื้อนี้นะ
แบบนี้แหละคนอันอันนี้นะ
So whose birthday's next? So
It's gonna be young, right? Who's the closest one?
I, I was done. Mine was done.
Really? เจ้าก็เดี๋ยว December นะ
Her real birthday อันนี้ก็ว่า
โอ้ย money ห่วย
มันมันมีหลาย birthday แท้วะค่อยละว่า December New Year's Eve Christmas Eve พุ่นอ่า Oh, so it's your birthday.
I'm almost
แล้วเป็นอย่างให้คน birthday พลาดมาตั้งแต่มือแรงพุ่นสีมก่อน
ดอนดอนเขาบ่ได้มียับกินเนี่ย
น่าสิให้คน birthday กินก่อน
เลียเอาในมือน่ะเลียเอา
เออสิเป็นอย่างมือเจ้าไผ่สิเลียของแก้ว
เอาแบบป้อนให้กันกินได้
บ่บ่เป็นอย่างดอกอันให้ birthday girl กินก่อน เออตายเอาบ่คิดเนาะเออแล้วคนที่ซื้อเลยบ่กินว่าอะ
Oh, ยัง direction อยู่
อืมตายยังบ่เฝ้ากินคันนั้นค่อยกินก่อนเด้อซั่นน่ะเด้อ
Oh my goodness.
อืมโอ้ย
So good.
โอ้อืม
แซ่บอีหลีเด้
โอ้
How is it?
So you get the forty piece?
That's a forty piece, so thirty-six dollars.
เอามาก่อน
Oh shit.
เอา
กิน That's why I was like every time and and uh, every time uh
อืม
มันออกมาใหม่ๆเห็นนะ
โอ้ยมันฮ้อนแบบใหม่ๆสินะอืม
Yeah.
อืมคือเคยเล่นก็เห็นเป็นพร
ฮะ
อย่ามาอืม
ผักอันนี้ อันนี้มันไส้หลายโพดมันไส้อัน
Oh my
butter อันที่สามแล้วด้วยเนี่ยนะ
แบบว่าอืมฮะ
มันเอาอันที่สามแล้วเสาแล้วต้องเอาหนีจะค่อยก็มัน
เขาว่ามึงบ่ต้องไปให้กินหรอกมันมานั่งกินได้ยังไง
กินให้หมดก่อน
นี่เจ้าเจ้า
เฮ้ย
เลย
เขาว่าให้กินคนละสองก้อนได้ล่ะ
บ่คนละสาม
คนละสองก้อน
ค่อยจับแล้วค่อยก็ต้องกิน
เออ เลียซะเลียซะสนะ
เลียซะ
ค่อยจับแล้วค่อยก็ต้องกินนะฮะ
เอาครับมาแม่เทให้
อ่า my cup.
I don't have cup. Where's your red cup?
Oh my God.
Don. Um,
อัน
กินแบบนี้เนี่ย
ผู้ดีเขาให้กัดคำน้อยๆเออ
น้อย
อืมแล้วก็
หย่ำบวนๆให้มันเป็นให้มันเย็นให้มันหวาน
Savor it. เออนะ
กัดน้อยๆแล้วก็เสร็จปาก
ใช่ป่ะ
อิ่มแล้วอือฮึ
ปีก่อนปีก่อนยันหา
อืมอืมคนเหลือ
อันคนรวยเขากินจังซี่แหละ
อืมกินน้อยๆเออ
น้อยๆแบบนี้
เสร็จปากอืมเสร็จปากแล้วก็อิ่มแล้วอันนั้นไม่ต้องกินดอกนั่น
บ่บ่เสร็จอีกหรอกอันนี้สิกินอีก
Oh my god.
สมพอเฮาบ่รวยน้ำเขาจักเถื่อแล้วบ่
The reason the reason เขาสิบอก
อืม
เพราะว่าอันคำที่แรกนะบัดหิวนะ มันมันกัดแค่แต่สามคำ
อืมโอ้ตาย
and then you not even feeling it, I'm telling you, because we
คำ คำเดียวค่อยนึงว่ะ
our, our, our stomach กันนั้นมันบ่บ่บ่เว้ากัน
นี่อันนี้ Stockton เด้อนี่น่ะ
Uh-huh, uh-huh. We are in Stockton, so thanks for the comment. So now we're really gonna.
เอ่
Oh, yeah, good.
Come, come. I don't know what happened, but we just gained ten over the week too. Uh-huh. We just gained one, uh, like ten more subscribers. It's like every, it's like every week we get ten, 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 you know?
That's good. That's good.
Yeah. So that there, there's not always homeless in every corner, you know? Yeah, there's, you see? It's a beautiful Stockton area.
But if you want to see
If you want to see the homeless place, yeah, you can you can find it, you know. But look at this. It's beautiful. Yeah. Homeless มีมันก็บ่กล้าออกมาดอกให้มันหนาว มันไปมดไปม่นลีนอนอยู่บนใดบนหนึ่งอะไร you know somebody's backyard or something you know เฮ้ยแม่นลีตัวเฮ้ย
No, because เขาบ่เคยเอ่อถีบมาแล้วมันเมื่อยแหงเลยโอ้ยไปเจ็บตัว
ดัก
มัน it's not too far เจ้ามาเจ้า
ดัก
มาบ้านเจ้าหัน
เออ
มาถามนี่
Yeah, it's not far, but
ดักเจ้าเจ็บ because ดักแกมันบ่มีน้ำมัน เออบ่คือดากค่อยดากค่อยที่บันไดก็บ่เจ็บดอก because น้ำมันก็ cushion หลาย ซื้อซื้อ cushion ห้องดากอะฮะ See, I told you นะดากดากดากมีแตะกระดูกเลยเอออ่าฮะเออ
But why it takes me to this park? I don't want to be here.
This is the park.
That is seriously?
This is Atherton Park.
It, I, it didn't say Atherton Park in here. Okay, let's go.
Just make a right. Just go. You gotta go to the
Okay. I'm not. Fo- I'm not.
Right? Yeah.
Yeah, I'm not following G P S now.
I know what you're talking about.
Yeah. Um ขอได้ขอ sycamore.
ฮะ
Sycamore.
โอ้มัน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 ใบน้อยหน่อยเนาะ
You know มันมีใบมันใหญ่กดขนสีขนขน
อันแดต้นทางหน้าเขานี่เนาะ
เออ
Oh, I think we need to get back out here.
ต้นดำๆเนี่ย นะ
เฮาเฮาต้องให้เด้บ่แม่นขับรถอ้อมเด้
มันมันเป็นยังไงมัน
เฮาต้องย่างเด้บ่แม่นขับรถอ้อมเด้
อันแดงสีแดงนั่นฮะ
<laughs> We come enjoy the sun, right? Right? That's all we need. They see the sun. พี่น้องเห็นตะเวนน่ะอยู่บ้านเจ้าสิได้เห็นบ่นอนอยู่ในบ้านซื่อๆนะบ่เห็นแหละฮะ
ไม่เห็นแล้ว ว่าจะว่าตะเวนตกตะเวนขึ้นอยู่ช่วงใดซ้ำ
Yep เนาะอ่าแป๊บๆออกมาก็โอ้ยมืดแล้วจังหน่อยนะฮะเนี่ย
บ่เห็นแล้ว
Stockton ด้วยนี่นะ
หิงนั่งหิงหนาวหิงคดหิงนั่น
Right? เองแต่บ่อยากลุกลุกขึ้นแล้วก็กินแล้วก็นอนต่อ
เวลาลุกมา Oh, they eat for you already. คนว่า I know saw that.
อ๋อ
เออ
เตอร์จะเม็ดจะเนาะ
แต่ว่ามันออกมาตก
Uh, Lock and there's
คำคำคำ
City.
อันนี้ Stockton เด้อคำคำ
<laughs> อันนี้ still Stockton.
คำอันนี้ก็ still Stockton เด้อคำ
I think we had dinner here before.
Yeah.
ห้วยห้องอันนี้ห้อง
เออห้องอ่ะ
เขาห้องห้องอย่างนี้นะ
Yeah. จัก
Isn't this Paradise Point?
เออ
นั่นน่ะ
Right here, see?
There you go.
เอาไป
Right there, see Paradise Point?
It's the same place Sakon you where you came, right?
No, uh, Wind Cove. That's one. Wind Cove.
Uh,
Go that one next.
Why, you want to go Wind Cove?
no, this is fine.
When call we been
We're already here already.
Yes.
Wind Cove is the other side. Wind Cove.
Uh,
Actually, there's a French restaurant right here. I'm gonna tell you. They serve,
Garlic Brothers. Uh, Wind Cove.
they were so good.
Garlic Brothers.
Um, one year we had a dinner out here. Explore, and they have um, ร้านอาหาร
oh wow.
uh I came on a
Oh, right here. Paradise Point.
Uh-huh.
There you go, Paradise Point Store. อุ้ยแต่เวนเฮ้ยอุ้ยตายงามกระดอกกระเดียนน้ำกระเดเวนนี่เนาะตอนเวลาหน้าฮอนนั่นฮอนก็ตาย ตอนเวลาหน้าหนาว
Paradise Point แปลว่าหยัง
ดีใจ Paradise แปลว่าอย่างเฮ้ย
Paradise เขาก็ว่าสวรรค์อัน
สวรรค์
สวรรค์หน่อยเฮ้ย
ก็
So, yeah, Pon. So if we walk here, it can lead you all the way to the again to Walmart, all the way to that.
Yeah,
Okay.
it does, but
Okay.
where should we park at?
Um.